มันไม่หนา สาวดอยก็ชอบใส่กางเกงแบบเนี้ยเนาะ มานั่งทีนี้ก็ นะ ทีนี้แหละ ก็คุยกันมาก็ตั้งเยอะตั้งแยะแล้วก็ได้เวลานอนแล้วนะพี่น้องเอ้ยเนาะ ทีนี้ สิ่งใดที่สาวดอยได้พูดไปที่เราได้สนทนากันไปตั้งแต่ต้นจนจบจน ยังไม่จบจนถึงตอนนี้เนาะ ก็นั่นแหละ เราทุกสิ่งทุกอย่างก่อนที่ไม่ว่าเราจะไปเห็นหรือไปอะไรของใครเขาเราก็กลับมาดูตัวเราเนาะกลับมาดูตัวเราก่อน เพราะว่าที่เหมือนที่สาวดอยบอกว่าสาวดอยเคยอ่านเจอก็คือ คนที่ดีคนดีเขาจะไม่เห็นความชั่วในตัวผู้อื่นเพราะคนดีจะมองหาความชั่วในตัวเองแล้วแก้ไข ตราบใดที่เรายังไปเห็นโทษคนอื่นยังไปเห็นความชั่วในตัวคนอื่น พึงระลึกแล้วก็ตั้งสติกลับมาบอกว่าอ๋อนี่ฉันนี่ยังชั่วกว่าเขาอีกนะเพราะว่าฉันไปเห็นความชั่วเขาแล้วฉันก็ไปติเขาเนี่ยฉันเนี่ยชั่วกว่าเขาอีก ในสัจธรรมมันคือเช่นนี้มันคือเช่นนี้นะ เพราะจิตญาณที่ดีความคิดคนดีความคิดที่ดี สาวดอยเองก็ยังไม่ได้ดีเลิศประเสริฐขนาดนั้นสาวดอยเองก็ยังเผลอที่ว่าไปติไปเห็นโทษคนอื่นอยู่เนืองๆแต่ว่ามันไม่นานไงพอเราก็มันจะมีสติที่เราฝึกมาดึงเรากลับมานะ ก็ขออโหสิกรรมเนาะ ทีนี้เราก็กลับมาดูตัวเองเนาะกลับมาดูตัวเองพิจารณาตัวเองมากๆหากอะไรที่เราตามดูตามเก็บเกี่ยวแล้วมันทำให้ใจเราแบบเป็นทุกข์เป็นเราต้องสะสางนะสาวดอยนี่ฝึกสะสางเป็นหลักๆเนาะฝึกสะสางขยะในใจตัวเองเอาไทยมาเลสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวสาวดอยจะลงอ้าวคุณโบมยังไม่นอนแล้วเนี่ยกำลังจะลงกำลังหาทางลงอยู่เนี่ยแต่ว่าบันไดมันยังไม่มายังลงไม่ได้เนี่ยจะลงจะลงจะลงก็บันไดใครยกหนีไม่รู้ปัชรียกบันไดหนีหรือพี่จักรพันธ์ เนาะสาวดอยเองก็ที่เอามาพูดมาคุยกันทั้งหมดมันคือ ข้อมูลข้อคิดข้อธรรมที่สาวดอยได้เรียนรู้มาแล้วก็เข้าใจมาสาวดอยก็เอามาพูดคุยเพื่อสลายกรรมแบ่งปันกับเพื่อนๆเอาพ่อใหญ่กระปอมแอนแมวเป้ายังไม่นอนอีกอย่างนี้ต้องสะสางว่าซั่น พ่อใหญ่กระปอมแอนแมวเป้าเจ้าไปนอนไปนอนพ่อใหญ่เอ้ยค่อยก็สินอนแล้วเนี่ย เดี๋ยวค่อยจะไปบุกเข้าไปในฝันเจ้าถึงห้องนอนนะเจ้าระวังดีๆเด้อบมตื่นนึงแล้ว เดี๋ยวสาวดอยก็จะหลับแล้วนะ เนาะ ทั้งหมดทั้งมวลที่เราพูดคุยกันมาก็เนาะ หากมีสิ่งหนึ่งประการใดที่พูดผิดไปพลาดไปก็ขอฟ้าเบื้องบนเมตตาอภัย ขอพระอาจารย์เมตตาอภัย แล้วก็ขอขมากรรม ขออโหสิกรรม กับ ทุกท่านทุกคนเนาะ อโหสิทุกๆกรณียกรรมนะ จบไลฟ์นี้ ไม่มีเวรไม่มีกรรมต่อกันเนาะ <laughs> แล้วก็ ทั้งหมดทั้งมวลที่การสนทนาของเราทั้งไม่ว่าจะเป็นวจีกรรมมโนกรรมกายกรรม ที่สาวดอยได้ ถ่ายทอดออกไปนี้ หาก เป็นบุญเป็นกุศลขอน้อมนำเอากุศลผลบุญนั้นแผ่อุทิศให้แก่เจ้ากรรมนายเวรของพวกเราทุกคน ให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ทุกชั้นทุกภูมิ ให้เขาได้มีส่วนร่วมในอานิสงส์ผลบุญของพวกเราโดยทั่วกัน แล้วก็ให้หลุดพ้นจากบ่วงเวรบ่วงกรรมบ่วงทุกข์ทั้งปวง สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณนะคะ กี่ไลค์ตอนนี้48ทำไมสาวดอยเห็น48ไลค์ ขออีก2ได้ไหมอะงก ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสาธุจ้าหลับฝันดีเช่นกันค่ะหลับฝันดีกายกรรม มโนกรรมวจีกรรมกายกรรมขออโหสิกรรมทุกๆกรณียกรรมนั่นแหละ ง่ายๆเพียงแต่ที่เราน้อมจิตเอาให้มองผ่านอะไรที่ทำให้เราไม่สบายใจความสุขอยู่ที่ตัวเราฐานะอายุมากกว่า หาฐานะ อายุมากกว่าอะไรนะอายุมากกว่าน้องสาวดอยนะคะ เดี๋ยวนะสบายใจความสุขอยู่ที่ตัวเรา ฐานะอายุมากกว่าน้องสาวดอยนะคะอ๋อก็อ๋อค่ะค่ะโอเคขอบคุณและสวัสดีพี่ทุกท่านจ้ะ สวัสดีนะคะฝันดี ราตรีสวัสดิ์ทุกท่านเอาบันไดมาคืนแล้วค่ะขอบคุณค่ะพี่จะลงละ เดี๋ยวค่อยมา